จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับก็ พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะมีสองหัวข้อสำคัญนะครับที่จะมาคุยกันนะครับอันแรกจะเป็นการตรวจสอบสุขภาพตลาดเครดิตสหรัฐนะครับอันนี้ต้องบอกว่า ทำขึ้นมาเพราะว่ามีมีคนสนใจกันเยอะในช่วงหลังนะครับ ถึงกรณีที่เกิดการผิดนัดชำระหนี้ บริษัทในสหรัฐนะครับมีความกังวลเข้ามาว่ามันจะลามกลายเป็นการผิดนัดเยอะในวงกว้างและกลายเป็นวิกฤตหรือเปล่านะครับ ทางทางทีมนะครับทางผมเองเนี่ยก็ได้มีการ สรุปนะครับเป็นคอมเมนต์ออกมานะครับแล้วก็โพสต์ทาง Facebook นะครับอันนี้ใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังดูรายการตรงนี้อยู่นะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งโดยสรุปเนี่ยต้องบอกว่า ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันมีบางจุดที่เปราะบางนะครับแล้วก็อัตราการผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วงที่เครดิตมันบูมเนี่ยก็มีการปล่อยกู้อย่างละหลวมบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเรา ดูในหลายๆจุดนะครับแล้วก็ดูภาพเศรษฐกิจประกอบด้วยนะครับก็สรุปว่า สุขภาพของตลาดเครดิตสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกัน อีกประเด็นหนึ่งจะเป็นเรื่องของการที่หุ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเทคเนี่ยเริ่มมีการย่อตัวจากความกังวลว่าธีม เอ ไอ เนี่ยมันเป็นฟองสบู่หรือเปล่านะครับก็จะมาคุยประเด็นตรงนี้กันด้วยนะครับก็โดยสรุปอีกเช่นเดียวกันนะครับเราคิดว่าก็เป็นลักษณะของ เอ ไอ boom นะครับแต่ว่ายังไม่เป็น เอ ไอ bubble นะครับยังไม่ถึงกับภาวะฟองสบู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูตลาดก่อนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หุ้นทั่วโลกลงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสอดคล้องกับหุ้นสหรัฐนะครับที่ลงไปประมาณเปอร์เซ็นต์ครึ่งเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าถ้าไปดูในหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยอย่าง NASDAQ เนี่ยจะลงแรงกว่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าดูจากพีคนะครับ NASDAQ เนี่ยลงไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ละนะครับ สาเหตุอันนึงก็คือความกังวลเกี่ยวกับว่า เอ ไอ ธีมเนี่ยมันมันเข้าสู่ภาวะฟองสบู่แล้วหรือยังนะครับ โอเค ก่อนที่จะไป สอง เรื่องหลักนะครับ ผมไปแตะภาพเศรษฐกิจนะครับ มี สอง ประเด็นสำคัญก็คือเรื่อง เกี่ยวกับภาษีนำเข้าของสหรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องตลาดแรงงานนะครับภาษีนำเข้าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มี oral argument นะครับ อันนี้ในศาลสูงของสหรัฐนะครับ ก็คือ กรณีที่มีคนไปฟ้องศาลนะครับว่าทรัมป์เนี่ยใช้กฎหมายฉุกเฉินนะครับ International Emergency Economic Powers Act นะครับ ไอ อี อี พี เอ เนี่ยอย่างเกินอำนาจนะครับ เพื่อไปเพิ่มภาษีนำเข้านะครับประเทศต่างๆ แล้วก็ทำให้คนอเมริกาเนี่ยต้องจ่ายจ่ายภาษีตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ โดยสรุปนะครับศาลยังไม่มีคำตัดสินนะครับ น่าจะออกมาได้ประมาณสักธันวาหรือมกรานะครับ แต่ว่าศาลมีการให้ความเห็นออกมานะครับ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะมองว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะใช้อำนาจเกินขอบเขตที่กฎหมายให้ไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไปดูตลาด prediction market หรือตลาดพนันนะครับกราฟทางด้านขวามือเนี่ยจะเห็นว่า ก่อนหน้านี้นะครับคิดกันว่าศาลจะตัดสินสนับสนุนทรัมป์เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้หล่นลงมาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มีความเห็นคล้ายๆกับตลาดนะครับ ว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับว่า ทางศาลสูงเนี่ยอาจจะตัดสินนะครับว่าทรัมป์ทำเกินอำนาจที่กฎหมายให้ไว้นะครับ ทีนี้ผลคืออะไรนะครับ ผลเนี่ยเราคิดว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับ อย่างที่เราเคยคุยกันใช่ไหมครับว่า ภาษีนำเข้ารอบนี้ก่อนทรัมป์คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปที่ใกล้ๆกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนโยบายต่างๆของทรัมป์นะครับ ถึงแม้จะสะดุดนะครับ โดยใช้กฎหมาย ไอ อี อี พี เอ ไม่ได้เนี่ยทรัมป์ยังมีกฎหมายอื่นๆนะครับที่ ให้อำนาจกับ President นะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการเพิ่มภาษีนำเข้านะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ ถ้า ไอ อี อี พี เอ เนี่ยตกไปนะครับ ในการ investigate นะครับ trading partner นะครับหาเหตุผลสนับสนุนในการเพิ่มภาษีนำเข้า แต่สุดท้ายเนี่ยเราคิดว่าภาษีเนี่ยจะไปจบใกล้ๆประมาณการเดิมนะครับ ซึ่งก็คือใกล้ๆกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลกระทบหลักๆจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ปีหน้าเนี่ยผลกระทบต่อ จี ดี พี อาจจะประมาณแค่สัก จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าดูผลบวกอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ One Big Beautiful Bill นะครับเรื่องของการลงทุนด้าน เอ ไอ นะครับ หรือว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยโตได้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงกว่าศักยภาพอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ผลไม่ว่าจะเป็นไงเนี่ยอาจจะเกิดความไม่แน่นอนระยะสั้นนะครับ แต่ว่าผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยเราคิดว่าไม่ไม่ได้มีอะไรมีนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้อาจจะทำให้ตลาดตกใจในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ด้วยความที่ตอนนี้รัฐบาลกลางสหรัฐนะครับ ปิดทำการอยู่ นะครับ หน่วยงานโดยส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งคนกลับไปที่บ้านนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่ทำตัวเลขเกี่ยวกับตลาดแรงงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ตลาดก็เลยพยายามหาตัวเลขทางเลือกอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะดูสุขภาพของตลาดแรงงานนะครับ แล้วมันมีตัวเลขหนึ่งออกมานะครับ ที่เรียกว่า Challengers Job Cut นะครับก็คือ เป็นผู้จัดทำคือ Challengers นะครับแล้วก็วัดเรื่องของการปลดคนงานนะครับซึ่งมันออกมาว่าเดือนตุลาคมเนี่ยออกมา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับสูงเป็นเดือนการปลดคนงานที่สูงที่สุดนะครับในเดือนตุลาคมในรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับก็ทำให้ตลาดตกใจกันนิดนึงนะครับแต่ต้องบอกว่าปกติไอ้ตัวเลขของ Challenger เนี่ยเป็นตัวเลข ตัวเลขรองแล้วกันนะครับเป็น second tier ที่คนอาจจะไม่ได้ดูอะไรกันมากมายนะครับ แต่มาดูช่วงหลังเพราะมันไม่มีตัวเลขทางการให้ดูนะครับแต่ว่าทาง Goldman Sachs เนี่ยเขาก็ไปรวบรวมข้อมูลนะครับจาก ระดับของ state นะครับ state เนี่ยยังมีหน่วยงานที่ทำงานเรื่องการเก็บข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็รวมกันขึ้นมานะครับบวกเป็นระดับของประเทศนะครับก็จะได้ว่าอัตราการขอสวัสดิการว่างงานนะครับ วันนี้เพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับจาก สองแสนสองหมื่น เป็น สองแสนสามหมื่น นะครับแต่ว่ายังอยู่ระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับยังไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ในในแง่ของตลาดแรงงานเนี่ย กราฟทางด้านขวาล่างนะครับเรื่องของการรับสมัครงานเนี่ยมันก็ชะลอลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่เรายังไม่ได้มองว่าจะมีการปลดคนงานนะครับในปริมาณมากๆนะครับแล้วก็พอมีเรื่องของการลดดอกเบี้ยมาช่วยนะครับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในปีหน้าเนี่ยตลาดแรงงานน่าจะมีเสถียรภาพได้นะครับในปีหน้านะครับ โอเคทีนี้เข้ามาเรื่องหลักของเรานะครับก็คือมาตรวจสุขภาพของ credit market ของสหรัฐนะครับผมแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งที่คนกังวลเยอะเป็นพิเศษคือค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับ cycle นี้ก็คือ private credit นะครับก็คือเป็นการปล่อยกู้นะครับที่ไม่ใช่การ ซื้อขายหุ้นกู้นะครับออกหุ้นกู้หรือว่า ไม่ใช่เป็นการปล่อยกู้ผ่านแบงค์นะครับเป็นการปล่อยกู้ในตลาด private market กันโดยตรงระหว่างผู้กู้กับผู้ปล่อยกู้ นะครับมันบูมขึ้นมาเยอะในช่วงหลังนะครับ ผมมีห้าเหตุผลนะครับที่จะบอกว่าวันนี้อาจจะเห็นการผิดนัดเพิ่มขึ้นนะครับชำระหนี้ผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการลามในแง่ของการผิดนัดในวงกว้างนะครับ ข้อแรกเนี่ยต้องบอกว่า อันนี้เป็น character หรือเป็นลักษณะที่ ก็เกิดขึ้นนะครับในตลาดสินเชื่อต่างๆนะครับเวลาที่มันเกิดการบูมขึ้นมาเนี่ยมันมักจะเกิดการปล่อยกู้ที่ไม่รัดกุมตามมาด้วย นะครับก็อาจจะมีคนที่เรียกว่า ปล่อยอยากจะโตเร็วนะครับอยากจะโตสินเชื่อเร็วแล้วก็ปล่อยแบบไม่ระวังนะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าในรอบนี้นะครับเรายังเชื่อว่าเรายัง ไม่เห็นปัญหาในเชิงระบบนะครับที่จะส่งผลต่อเนื่องให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ในวงกว้างนะครับ ผมขอเอาบทความอันหนึ่งนะครับของคุณ Howard Marks นะครับซึ่งคนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในด้านของตลาดเครดิตนะครับโดยเฉพาะใน private credit นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Oaktree นะครับซึ่งก็เป็นคนปล่อยกู้ในตลาด private credit มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นต้นมาแล้วนะครับ เขาออกบทวิเคราะห์เขาออกบทความมาอย่างนี้ครับก็สรุปสั้นๆในย่อหน้านี้นะครับว่าปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ systemic นะครับไม่ใช่ ก็คือว่า ไม่ได้เป็นปัญหาของการ ไม่ได้เป็นปัญหาของระบบคล้ายๆกับปี สองพันแปด นะครับที่ตัวระบบการเงินเนี่ยมันมีการกู้ยืมนะครับ ซ้อนทับกันหลายชั้นนะครับจนกระทั่งเป็นความเสี่ยงของระบบนะครับแต่รอบนี้เขาใช้คำว่า systematic นะครับเขาก็คือบอกว่าในช่วงที่มันมีการปล่อยกู้สินเชื่อนะครับในปริมาณมากเนี่ยมันก็มักจะมีคนที่ปล่อยกู้แบบหละหลวมเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่าข้อสรุปคล้ายๆกับเรานะครับอาจจะเห็นการ default เพิ่มขึ้นในบางจุดนะครับแต่ว่าในแง่ของระบบเนี่ยภาพวันนี้จะต่างจากปี สองพันแปด ค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่สองนะครับ ถึงแม้ตลาด private credit เนี่ยจะเปิดเผยข้อมูลน้อยกว่าตลาดพวก public market หรือ mutual fund ค่อนข้างเยอะนะครับแต่เราพอมีตัวเลขบางตัวที่พอจะบ่งชี้สุขภาพของตลาด private credit ได้นะครับ ตัวเลขตัวแรกเนี่ยก็คือ leverage loan นะครับในตลาดที่เป็น <coughs> syndicate loan นะครับ ตรงนี้ เราเห็นว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับอัตราการผิดนัดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับ มาที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ มาถึง สองพันห้า เนี่ยอัตราการผิดนัดนะครับถ้าเราดู สาม เดือนย้อนหลัง rolling ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไหลจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาที่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เฟดกลับมาลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยการผิดนัดตรงนี้ก็ลดลงด้วยนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ เรามีตัวเลขนะครับของบริษัทที่เรียกว่า Business Development Company นะครับหรือ บี ดี ซี นะครับอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการปล่อยกู้ใน private credit market นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับในช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นแรงในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราติดตามก็คือ non accrual loans นะครับก็คือเป็นส่วนหนี้นะครับสัดส่วนของหนี้ที่ไม่รับรู้รายได้นะครับถ้ามองก็คือคล้ายๆ เอ็น พี แอล นั่นแหละนะครับปรากฏว่าตั้งแต่ไปปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยมันยังทรงตัวอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยเฟดก็เริ่มมีการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับทำให้ต้นทุนของ บี ดี ซี นะครับในการกู้ยืมเนี่ยมันลดลงไปแล้วนะครับประมาณ สองร้อย basis point แล้วก็จาก projection ที่เราคิดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่ออีกประมาณ สี่ ครั้งนะครับใน จากปลายปีนี้นะครับจนถึงปลายปีหน้านะครับจะทำให้อัตรา funding cost ตรงนี้นะครับมันลงมาอยู่ใกล้ๆกับนะครับค่าเฉลี่ยก่อนโควิดนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับที่คนห่วงกันก็คือเรื่องของ liquidity mismatch นะครับอันนี้ต้องยอมรับว่า private private credit fund นะครับมันจะมีสภาพคล่องต่ำนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็น close end แล้วก็จะมีระยะเวลาการ lock up หลายปี นะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนที่ลงทุนหลักในตลาด private credit เนี่ย ยังเป็นนักลงทุนสถาบันนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทประกัน Sovereign Wealth Fund นะครับหรือว่า Endowment Fund พวกนี้นะครับซึ่งพวกนี้เขาจะมี อายุการลงทุนเทอมการลงทุนที่ยาวมากนะครับแล้วก็ มีเรื่องของอัตราการกู้ยืมของตัวเขาเองเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ liquidity mismatch เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากขนาดนั้นนะครับแต่ข้อห้านะครับต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันมีในบางมุมของตลาดนะครับที่อาจจะดูน่าเป็นห่วงมากขึ้นนะครับช่วงหลังเนี่ยมันจะมีเทรนด์ของการออกสิ่งที่เรียกว่า semi liquid fund นะครับก็ เพื่อที่จะให้ลงทุนเนี่ยลงทุนใน private credit แต่สามารถไถ่ถอนได้ระหว่างทางนะครับอาจจะเป็นทุกๆสามเดือนหรือทุกๆหนึ่งเดือนก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้มันมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คนที่เข้ามา participate เนี่ยก็คือจะเป็นนักลงทุนบุคคลนะครับแต่พอเราไปดูในภาพรวมนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ แท่งสีส้มเนี่ยก็คือ retail participation นะครับนักลงทุนบุคคลในตลาด private credit fund นะครับ asset ในภาพรวมนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสถาบันนะครับก็จะเห็นว่า ถึงแม้จะมี mismatch อยู่ในกลุ่มนี้นะครับรายย่อยเนี่ยในช่วงที่มีการ sentiment ไม่ดีเนี่ยอาจจะมีการพยายามไถ่ถอนนะครับ ก็จะเห็นว่า retail เองก็ยังไม่ได้เป็นสัดส่วนที่ใหญ่นะครับสีส้มและอีกอันหนึ่งก็คือว่าตัว semi semi liquid fund เองเนี่ย เขาจะมีเรียกว่าการควบคุมการไถ่ถอนด้วยเหมือนกันนะครับถ้าไถ่ถอนเกินปริมาณหนึ่งเนี่ยมันจะมีการบล็อกไว้นะครับเรียกว่า gating นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการลด liquidity mismatch risk ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นความเสี่ยงของนักลงทุนที่ มี horizon การลงทุนที่ mismatch นะครับจริงๆลงทุนอาจจะไม่สามารถลงได้ยาวมากนะครับแล้วก็ต้องการสภาพคล่องไถ่ถอนเร็วๆนี้นะครับอาจจะไม่ได้เงินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความเสี่ยงรายบุคคลนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นความเสี่ยงระบบขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับมีอีกสิบนะครับหัวข้อนะครับวันนี้เราคุยกันยาวนิดหนึ่งนะครับสิบหัวข้อที่จะบอกว่า credit market ในภาพรวมสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในสภาวะ ที่ยังค่อนข้าง healthy อยู่นะครับการจะดูตลาดเครดิตเนี่ยนะครับอาจจะดูในมุมนึงอย่างแค่ private credit เนี่ยยังไม่พอนะครับต้องไปดูทุกมุมนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดที่เปราะบางและจุดที่เปราะบางที่สุดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะทำให้ระบบมันพังได้หรือเปล่าแล้วก็ความเชื่อมต่อในแต่ละแต่ละจุดนะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงกันแค่ไหนรวมทั้งนะครับเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยนะครับว่า cycle มันเป็นยังไงนะครับมันผมขอไล่สิบข้อนะครับว่าจริงๆแล้วตลาด credit market ของสหรัฐเนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีอยู่นะครับ ข้อแรกนะครับ อันนี้เราดูเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับว่าความไม่สมดุลเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนนะครับต้องบอกว่าความไม่สมดุลในเศรษฐกิจเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับเงินเฟ้อลดจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เฟดเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยได้นะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับแล้วก็น่าจะลดดอกเบี้ยต่ออีกนะครับประมาณสักหนึ่งร้อย basis point นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเฟดก็ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าจะเริ่มลดขนาด หยุดนะครับเท่านี้ จะหยุดการลดขนาดงบดุลนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นความไม่สมดุลที่หายไปนะครับเรื่องของการลดดอกเบี้ยที่กำลังมีอยู่นะครับรวมทั้งการหยุด งดหยุดลดงบดุลนะครับหยุดโทษทีฮะ การประกาศหยุดมาตรการลดงบดุลนะครับหรือการประกาศหยุดมาตรการ คิว ที นะครับก็จะช่วยให้ตลาดเนี่ยมัน มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ อันนี้ลองตั้งคำถามกันดูนะครับถามว่าจริงๆแล้วปี สองพันยี่สิบสอง-ยี่สิบสาม เนี่ยเงินเฟ้อขึ้นแรงมากนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็ขึ้นแรงมากทำไมเศรษฐกิจสหรัฐถึงสามารถรอดจากภาวะถดถอยมาได้นะครับเหตุผลที่สำคัญคือกราฟทางด้านขวานะครับ คือวันนี้ ภาคเอกชนสหรัฐเนี่ยมีความแข็งแรงมากนะครับถ้าเราวัดกันในแง่ของความมั่งคั่งครัวเรือนนะครับวันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบๆ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นะครับ จริงอยู่นะครับว่าไอ้ความมั่งคั่งเนี่ยมันอาจจะเกิด จากการที่เศรษฐกิจมันบูม เกินไปนะครับคล้ายๆกับปี สองพันเจ็ด นะครับถ้าดูกราฟเนี่ย ตัวความมั่งคั่งมันก็เพิ่มเหมือนกันเพราะตลาดหุ้นกับราคาบ้านมันขึ้นนะครับแต่รอบนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการกู้ยืมหลายชั้นทบกันอยู่นะครับแล้วก็พังคลืนลงมาแต่รอบนี้เองเนี่ยถ้าเราไปดูในแง่ของภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคาร นะครับบริษัทเอกชนนะครับครัวเรือนหรือว่าคอน sumer เนี่ยมันมีอัตราการกู้ยืมเฉลี่ยนะครับที่ต่ำกว่า ค่าเฉลี่ยของ long long term อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นห่วงมากขนาดนั้นนะครับ อันที่สามนะครับจำนวนของบริษัทที่ยื่นขอล้มละลายในสหรัฐนะครับมันเพิ่มขึ้นหลังจากมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง-ยี่สิบสาม ก็จริง นะครับแต่ว่าถ้าดูกราฟเนี่ยมันเริ่มจะนิ่งมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็นิ่งในระดับที่ใกล้กับก่อนโควิดนะครับที่ประมาณ หกพัน บริษัทต่อ quarter หรือ สองพัน บริษัทต่อเดือนนะครับอันที่สี่นะครับ ที่บอกว่าภาคเอกชนเนี่ยมีการลดสัดส่วนหนี้ลงไปเนี่ยคนที่ลดสัดส่วนหนี้สูงสุดนะครับในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาคือธนาคารนะครับเนื่องจาก มีมาตรฐานการเพิ่มทุนนะครับของธนาคารนะครับจากเกณฑ์ Basel ทรี ขึ้นมานะครับทำให้ธนาคารในภาพรวมของสหรัฐเนี่ยมีทุนนะครับที่เป็น Tier วัน Capital เนี่ยเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนะครับ อันที่ห้านะครับ อันนี้เราไปดูความเชื่อมโยงนะครับระหว่างตลาด private credit นะครับ private equity นะครับแล้วก็กับธนาคารพาณิชย์นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้สินเชื่อที่ปล่อยจากธนาคารไปที่กลุ่ม private credit หรือ private equity นะครับสัดส่วนยังไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับตกประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของสินเชื่อโดยรวมของกลุ่มธนาคาร นะครับแล้วก็ข้อหกนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ผิดนัดเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวโยงกับตลาด private credit ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้บางแบงก์เนี่ยต้องมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับเราไปดูเทรนด์การตั้งสำรองนะครับผ่าน net charge off นะครับอัตราการตัดหนี้ศูนย์สุทธิเนี่ยกลายเป็นว่าแม้กระทั่งในไตรมาสสามเองนะครับที่มีข่าวพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ แบงก์เนี่ยมีการลด net charge off ลงมาต่อเนื่องนะครับเป็นไตรมาสที่สามติดต่อกันนะครับหมายความว่าแบงก์เองเนี่ยเห็นการผิดนัดที่เกิดขึ้นอาจจะมีบางแบงก์ออกมาแสดงความกังวลนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ย ธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐเนี่ยก็มองว่าได้มีการตั้งสำรองไว้ค่อนข้างเพียงพอพอสมควรแล้วนะครับ อันที่เจ็ดนะครับอันนี้ไปดูตลาดบ้านกับสินเชื่อบ้านนะครับต้องบอกว่า หนี้สินหลักของคนอเมริกาแล้วก็ทรัพย์สินหลักของคนอเมริกาเนี่ยยังค่อนข้างจะ ผูกโยงกับเรื่องของบ้านนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัย นะครับแต่กลายเป็นว่ารอบนี้นะครับตลาดนี้เป็นตลาดที่แข็งแรงมากนะครับในปี สองพันแปด เนี่ยอัตราการผ่อนชำระนะครับจำนองต่อรายได้ของคนอเมริกาเนี่ยตก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ลงไปอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับใกล้ๆกับก่อนโควิด แล้วก็คนอเมริกาเป็นจำนวนมากนะครับมีการล็อกดอกเบี้ยระยะยาว สามสิบ ปีนะครับช่วงที่ดอกเบี้ยมันลงไปต่ำมากๆแล้วก็คนที่นะครับมี credit score ต่ำนะครับที่เรียกว่า subprime เนี่ยนะครับที่เกิดวิกฤต subprime ปี สองพันแปด เนี่ยวันนั้นนะครับมีสัดส่วนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้กู้ทั้งหมดนะครับวันนี้ตกแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่เป็น subprime เนี่ย การกู้โดยส่วนใหญ่นะครับจะมีหน่วยงานภาครัฐนะครับอย่างเช่น Federal Housing Administration นะครับมาเป็นผู้ค้ำประกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่แปดนะครับอันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับอันนี้เป็นจุดอ่อนรอบนี้นะครับก็คือสินเชื่อซื้อรถนะครับสำหรับผู้กู้ที่เป็น subprime คือผู้กู้ที่มีเครดิตต่ำนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับแต่เราจะแสดงให้เห็นนะครับว่ามันเทียบกับตลาดในภาพรวมเนี่ยนะครับตลาดสินเชื่อในภาพรวมเป็นสัดส่วนที่ยังค่อนข้างเล็กนะครับยกตัวอย่างเช่น subprime auto loan นะครับหนี้เสียเพิ่มจากประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า สัดส่วนเนี่ยมันคิดเป็นแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ครัวเรือนทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นยังเล็กอยู่นะครับแล้วก็ หนี้เสียบัตรเครดิตนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นสัดส่วนแค่ประมาณ จุดหก ถึง จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครัวเรือนนะครับ อันที่เก้านะครับอันนี้เราพูดกันบ่อยแล้วผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับก็คือว่าจริงๆตลาด High Yield Bond สหรัฐนะครับเป็นการกู้ผ่านหุ้นกู้เอกชนนะครับสำหรับคนที่มี credit rating ต่ำนะครับไม่ถึง investment grade นะครับในอดีตเคยเป็นตลาดที่มีปัญหาแล้วก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ trigger วิกฤตนะครับแต่รอบนี้มันแข็งแรงขึ้นมากนะครับ ผมขอยกตัวเลขเดียวเลยนะครับก็คือตัวอัตราส่วนการกู้ยืมนะครับ เทียบกับกระแสเงินสดเนี่ยวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก เท่า นะครับเทียบกับสิบบริษัทใหญ่สุดของไทยที่ออกหุ้นกู้มากที่สุดเนี่ยยังอัตรากู้ยืมสูงกว่าซะอีกนะครับเป็นประมาณ สามจุดแปด เท่านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ policy maker นะครับถ้าเกิดความตึงตัวนะครับหรือปัญหาใน financial market ในจุดไหนเนี่ยความสามารถของ Fed นะครับธนาคารกลางสหรัฐที่จะเข้ามาช่วยเหลือตลาดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนต้องบอกว่าวันนี้ยังมี policy space เหลืออยู่พอสมควรนะครับดอกเบี้ยลดมาแล้วแต่ก็ยังอยู่ใกล้ๆระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับสามารถลดลงไปที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็กลับมาทำมาตรการ คิว อี อีกครั้งหนึ่งได้นะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ นะครับที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องตลาดหุ้นกู้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่มีแบงก์ล้มนะครับถ้าจำกันได้ก็คือ Silicon Valley Bank นะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่า Fed เนี่ยออกมาตรการที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เข้ามาช่วย financial market ได้อย่างทันท่วงทีนะครับมันโดยสรุปนะครับไม่ว่าจะเป็น private credit market นะครับหรือตลาด credit market ของสหรัฐในภาพรวมเนี่ยเรามองว่าสุขภาพนะครับถึงแม้จะมี default เพิ่มขึ้นบ้างเนี่ยสุขภาพในภาพรวมยังค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ โอเคทีนี้มาถึง เรื่องของหุ้นนะครับที่เราบอกว่าหุ้นเทคเริ่มมีการย่อตัวนะครับประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เรามองว่าอันนี้เป็นโอกาสสำหรับคนที่ลงทุนเต็มแล้วนะครับก็ยังให้แนะนำให้ stay invest ต่อไปนะครับแต่ว่าคนที่ยังลงทุนไม่เต็มนะครับยัง under invest อยู่เนี่ย เรามองว่าอันนี้เป็นโอกาสที่จะทยอยซื้อเพิ่มนะครับในแง่ของหุ้นในภาพรวมนะครับ เหตุผลนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า เรากำลังอยู่ในภาวะ เอ ไอ boom นะครับไม่ใช่ เอ ไอ bubble นะครับผมมีห้าเหตุผลนะครับที่จะมาคุยนะครับเหตุผลแรกเนี่ยก็คือว่า เรื่องของอัตราส่วนความแพงนะครับ พี อี ratio วันนี้นะครับถ้าเราเทียบกับสมัย ดอท คอม นะครับปี สองพัน เนี่ย ราคาหุ้น ยู เอส นะครับ Tech เนี่ยมันเคยขึ้นไปถึงประมาณเกือบๆหกสิบเท่านะครับประมาณห้าสิบแปดเท่า พี อี นะครับวันนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเท่านะครับตึงก็จริงนะครับแต่ว่ายังห่างไกลจากภาวะ bubble นะครับ เราก็จะต่างจากช่วงปี สองพัน นะครับที่ ราคาหุ้นนะครับมันขึ้นจาก valuation เป็นหลักนะครับแต่รอบนี้นะครับ หลักๆมันจะขึ้นจากการปรับประมาณการกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับกราฟทางด้านขวามือนะครับแถบสีเหลืองเนี่ยก็คือเรื่องของกำไรนะครับ forward earning per share นะครับจะเห็นว่าเรื่องของการปรับประมาณการ valuation นะครับคือสีเทาเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับหมายความว่าการเติบโตของหุ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับมาจากกำไรที่โตขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับ การลงทุนทางด้าน เอ ไอ นะครับ โดยเฉพาะต้นน้ำนะครับการลงทุนทางด้านคลาวด์เนี่ยเชื่อว่าปีหน้ายังจะแรงอยู่นะครับอาจจะตกประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year นะครับถึงแม้จะชะลอจากปีนี้บ้างนะครับแต่ว่า วันนี้ตลาดก็คาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ แต่เท่าที่ดู guidance นะครับของบริษัทต่างๆที่ประกาศงบออกมาเนี่ย การลงทุนทางด้าน เอ ไอ เนี่ยน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ achieve ได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ลงทุนรอบนี้เองนะครับกราฟทางด้านขวามือเนี่ยจะเห็นว่า ไม่ได้เกินตัวนะครับการลงทุน ทางด้าน สำหรับ บริษัทเทคขนาดใหญ่ สี่ อันนะครับ สัดส่วนเทียบกับกระแสเงินสดเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ จนถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้ลงทุนเกินกระแสเงินสดที่ตัวเองทำได้นะครับอาจจะมีบางบริษัทเทคนะครับที่เริ่มมีการกู้ยืมในตลาดหุ้นกู้มากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังถือเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเล็กอยู่นะครับ อันที่สามนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องว่าลงทุนไปเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้เอาไปใช้นะครับก็จะ ทำให้ ผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันมันลงมาต่ำได้มากๆนะครับแล้วก็ราคาหุ้นอาจจะลงมาตามนะครับ อันนั้นก็ต้องดูกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถแปลงเป็นเงินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในเชิงของการ adopt ใช้นะครับเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเราเห็นเทรนด์ที่ค่อนข้างดีนะครับ โชว์กราฟทางด้านขวามือนะครับอันนี้เป็นการไปดู ในแพลตฟอร์มของ Apple App Store นะครับว่ารายได้ที่ ChatGPT เขาได้จากแพลตฟอร์มนี้มันมีทิศทางยังไงนะครับเห็นว่าทิศทางมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับก็แสดงว่าคน adopt ใช้ตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็กราฟทางด้านซ้ายล่างนะครับเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหลังจากที่ ChatGPT ออกมาใหม่ๆนะครับกับปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันเนี่ย เรื่องของการเอา เอ ไอ ไปใช้นะครับใน sector ต่างๆของบริษัทเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัวนะครับถึงแม้ว่า อาจจะยังไม่ได้มี killer application นะครับการที่บริษัท tech สามารถที่จะสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ว่าเรื่องของการเอาเทคโนโลยีไปใช้เนี่ยมันก็มีพัฒนาการในเชิงบวกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันที่สี่นะครับ วันนี้เกิด investment over investment นะครับหรือว่า เกิด bubble ใน investment แล้วหรือยังนะครับในแง่ของ เอ ไอ นะครับอยากจะโชว์กราฟทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือเป็นการลงทุนในภาพรวมสหรัฐนะครับในเทคโนโลยี equipment นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับเทียบกับ จี ดี พี ในภาพรวมนะครับมันปรับขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่ายังอยู่ที่ระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จะใกล้ๆกับภาวะปกตินะครับก่อนโควิดแล้วก็จะต่ำกว่าตอน ฟองสบู่ ดอท คอม นะครับในปี สองพัน ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับคือกราฟขวาสุดนะครับต้องบอกว่าตอน ดอท คอม เนี่ยมันมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ ตลาดมันลงแรงนะครับก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับแต่รอบนี้เองเนี่ยเฟดกำลังอยู่ในช่วงดอกเบี้ยขาลงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดลักษณะอย่างปี สองพัน เนี่ย มันก็จะโอกาสน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ